หกทับหกนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ได้โปรดมาลงทะเบียนลงชื่อเพื่อที่จะได้มานั่งที่โต๊ะรับรองได้เลยค่ะ ขอเชิญขอเรียนเชิญนะคะ ขอเรียนเชิญมาเซ็นชื่อได้เลยค่ะ เข้ามาที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะคะ ขณะนี้นะคะ เวลา เก้านาฬิกานะคะ ยี่สิบสอง นาทีแล้วนะคะ เราจะมีการจัดประชุมเป็นเวลา สิบนาฬิกานะคะ ทุกคนคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ ทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองใส่เสื้อกันหนาวกินข้าวกินยาด้วยนะคะ ใช่ วันนี้อากาศดีมาก อากาศค่อนข้างที่จะดีเลย วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ ทุกคน ใกล้จะถึงวันหยุดแล้วก็ขอให้ทุกคนโปรดดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ ลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ ลงทะเบียนกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทราบว่าคุณนุกกินข้าวมาหรือยังคะวันนี้ อ๋อ กินแล้วเนาะ วันนี้จะมีการจัดการประชุมครั้งที่หนึ่งนะคะ เป็น เป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งนั่นแหละค่ะ <laughs> ตัวเดียวซะด้วย วันนี้อากาศหนาวเย็นนะคะ อากาศหนาวตั้งแต่เมื่อคืนเลย ลมค่อนข้างที่จะพัดเย็นเลย ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ โอ้ พูดไปก็เขินไป วันนี้ดิฉันนะคะ รับบทเป็นพิธีกรนั่นเองค่ะ ขอแนะนำตัวอีกทีนะคะ ฉันชื่อนางสาวกนิกาคานกลางนะคะ รับบทเป็นพิธีกรวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ รีบลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนกระชับเวลานิดนึงนะคะ ใกล้จะถึงเวลาที่จะประชุมแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ รีบลงทะเบียนด้วยนะคะ ใกล้จะถึงเวลาที่จะประชุมแล้วนะคะ กระชับเวลากันหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ ก็จะถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ถึงขออนุญาตนะคะ ขอเช็คชื่อ ก็ขอนะคะ เพราะว่า เวลาค่อนข้างที่จะได้เลยมาแล้วนะคะ ขออนุญาตให้ทุกคนนะคะโปรดไปนั่งที่โต๊ะรับรองได้ก่อนเลยนะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะไปลงทะเบียนหลังจากการประชุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาที่จะประชุมแล้ว ท่านประธานและรองประธานนะคะ ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ฝากให้ทุกคนนะคะมานั่งที่โต๊ะรับรองได้เลยค่ะ ทำเวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้ท่านประธานก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานและรองประธานเข้าที่ห้องประชุมได้เลยค่ะ ขณะนี้นะคะ ท่านประธานและรองประธานได้เข้ามาที่ห้องประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะให้ท่านประธานนะคะได้ดำเนินการต่อได้เลยค่ะ
ครับขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับระเบียบการประชุมสามัญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกนะครับ ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ วันนี้นะครับจะมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ ในระเบียบวาระที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมประชุมทราบนะครับ การจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในนะครับ วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับ ใน ช่วงเวลา สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ใช้เวลาการจัดกิจกรรม สี่ วันครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คือวันเสาร์นะครับ จะเป็น ทั้งการเปิดกีฬาสีและการปิดกีฬาสีนะครับ เรื่องที่สองนะครับ การดำเนินการแก้ไขผลการเรียนนะครับ เพื่อนๆที่ติดศูนย์รมสมขนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นการสมัครเรียนเข้าต่อในระดับอุดมศึกษานะครับ ใครที่จะเข้าเรียนก็แก้ไขศูนย์การเรียนศูนย์รอปภให้เรียบร้อยนะครับ และในวันปัจฉิมนิเทศจะได้จบพร้อมเพื่อนครับ เรื่องที่สามนะครับ การจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ในทางโรงเรียนของเรานะครับ จะจัดขึ้นภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ จะมี สาม กิจกรรมก็คือ วันปีใหม่ วันคริสต์มาส และวันเด็กนะครับ จะจัดขึ้นภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรื่องที่สี่นะครับ เรื่องการสอบกลางภาคครับ การสอบกลางภาคก็คือจะจัดหลังวันปีใหม่นะครับ เราจะหยุด น่าจะหยุดประมาณ สามถึงสี่ วันครับ แล้วก็จะมีการสอบกลางภาคครับ เรื่องที่ห้านะครับ การจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนะครับ ทางโรงเรียนกำหนดไว้ว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะมีการปัจฉิมนิเทศ ทั้งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ เรื่องที่หกนะครับ ก็คือตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ลมกระโชกแรงและมีอากาศหนาว วันนี้ก็หนาวประมาณ สิบแปด องศาใช่ไหมครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมเรื่องกีฬาสีนะครับ ก็จะมีการกลับบ้านดึกนิดหน่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพและเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับ ทางโรงเรียนกำชับมาครับ ระเบียบวาระที่สองนะครับ เรื่องการรับรองรายงานการประชุม เนื่องจากเราเป็นการประชุมครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่มีครับ ระเบียบวาระที่สามนะครับ เรื่องสืบเนื่องครับ ยังไม่มีครับ เนื่องจากเป็นการประชุมครั้งแรกครับ ระเบียบวาระที่สี่นะครับ ให้รองพัชราภรณ์เชิญเลยครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อเรื่องเสนอให้ที่ประชุมพิจารณานะคะ เรื่องที่หนึ่งจะเป็นการเสนอปัญหาที่พบในโรงเรียนนะคะ แล้วก็แนวทางการแก้ไขเพื่อนำไปจัดทำโครงการของห้องนะคะ อยากจะขอความคิดเห็นเพื่อนๆในห้องหกทับหกทุกคนนะคะ เสนอปัญหาที่พบเห็นในโรงเรียนและอยากจะนำไปจัดทำโครงการของห้องค่ะ
ดิฉัน ดิฉันนางสาวปิยดาได้ดีนะคะ ดิฉันอยากเสนอเรื่องขยะค่ะ ขยะที่ล้นในโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุภักดิ์ครับอยากเสนอเรื่องการสูบบุหรี่ในโรงเรียนครับให้ให้จัดการการสูบบุหรี่ในโรงเรียนครับ
มีใครอยากเสนอปัญหาอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะได้สรุปปัญหาที่เราเสนอกันมา แล้วก็จะทำการลงมติความเห็นนะคะว่าอยากเพื่อนๆอยากทำจะทำโครงการอันไหนมากกว่ากันค่ะ ค่ะสำหรับโครงการแรกนะคะ เรื่องแรกเรื่องขยะที่พบ ในโรงเรียนนะคะ เพื่อนๆคนไหนเห็นด้วยกับการจัดทำโครงการเรื่องขยะยกมือขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเรื่องที่สองเรื่องอาปัญหาการสูบบุหรี่ในโรงเรียนนะคะ ใครเห็นด้วยกับโครงการนี้ยกมือขึ้นค่ะ ค่ะก็สรุปผลได้ดังนี้นะคะ โครงการเรื่องแรกนะคะ เรื่องขยะมีทั้งหมด เจ็ด เสียง โครงการเรื่องที่สองเรื่องการสูบบุหรี่มีทั้งหมด สิบเจ็ด เสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดทำโครงการสูบบุหรี่ในโรงเรียนนะคะ เป็นโครงการของห้องนะคะ ค่ะส่วนเรื่องที่สองการจัดกิจกรรมวันปีใหม่เนี้นะคะ ก็จะขอมอบให้ท่านรองประธานสุวิชาดำเนินการต่อไปค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัดกิจกรรมวันปีใหม่นะคะ ก็อยากจะขอความร่วมมือให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเราควรจะจัดขึ้นหรือไม่นะคะ ใครที่เห็นด้วยว่าควรจะจัดขึ้นแสดงความคิดเห็นด้วยค่ะ ใครที่ไม่เห็นด้วยแสดงความคิดเห็นค่ะ โอเคค่ะ สรุปผลการลงมตินะคะ คนที่เห็นด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ คนนะคะ แล้วก็ไม่เห็นด้วย ศูนย์ คนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะจัดกิจกรรมวันปีใหม่ขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ส่วนสถานที่กับการจัดกิจกรรมจับฉลากนะครับ เราจะยกไปไว้ในการประชุมครั้งหน้านะครับ รายละเอียดต่างๆ จะชี้แจงไว้ในครั้งหน้านะครับ ระเบียบวาระที่ห้านะครับ เรื่องอื่นๆนะครับ มีใครจะเสนอไหมครับ ไม่มีนะครับ งั้นขอปิดการประชุมครับ